นักอบขนมส่วนใหญ่นะครับมักจะมีช็อกโกแลต compound มีช็อกโกแลตชิพติดอยู่ในครัวมีครีมนะฮะบางคนก็จะมีมัชเมลโล่ด้วยของเหล่านี้เนี่ยครับเราจะเอามาประยุกต์เป็นของหวานสนุกๆครับกับเมนูที่มีชื่อว่าสตรอว์เบอรี่ช็อกโกแลตมูสคัพ ก่อนอื่นนะครับเราจะเริ่มต้นจากการละลายช็อกโกแลตก่อนครับช็อกโกแลตที่เราใช้เนี่ยเป็นช็อกโกแลต compound ปกติแล้วคุณผู้ชมจะเห็นคนใช้ตัว white chocolate และก็ dark chocolate ค่อนข้างบ่อยแต่จริงๆแล้วเขามีรสสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ ช็อกโกแลต compound เนี่ยนะครับเขาสามารถอยู่ได้ที่อุณหภูมิห้องครับผม เอาละ เราใช้แค่ไหนเราตัดออกมาแค่นั้นนะครับที่สำคัญสมมุติว่าผมละลายแล้วผมใช้ไม่หมดผมสามารถแบบว่าเทใส่พิมพ์หรืออะไรก็ได้นะครับทิ้งไว้มันก็จะแข็งขึ้นรูปแบบนั้นแล้วเราก็เก็บไว้ใช้ต่อได้นะครับ พลเตรียมพิมพ์เล็กๆไว้นะครับเป็นพิมพ์ซิลิโคนแบบนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมไม่มีใช้พิมพ์วุ้นพลาสติกก็ได้อะไรก็ได้นะครับที่แบบช็อกโกแลตลงไปแล้วล่อนออกง่ายๆนะฮะใช้ได้ โอเคช็อกโกแลตจะค่อยๆละลายนะครับ คนไปด้วยนะครับ เอาละละพอเขาละลายได้ดีแล้วนะครับเรายกมาทั้งหม้อน้ำร้อนเลยฮะแบบนี้ปิดไฟนะครับ เอาช้อนเนี่ยนะครับตักส่วนประกอบ ใส่ลงไปครับพักไว้แป๊บหนึ่งนะฮะ พลเหลือช็อกโกแลตอยู่ข้างในนะครับอีกเล็กน้อยเก็บไว้ก่อนนะครับส่วนตรงนี้นะฮะนี่ครับเราเกลี่ยๆนะครับ เอ็น เอ ให้เขาคุมทั่วๆพิมพ์แบบนี้ครับทำจนเสร็จทั้งหมด หนึ่งรอบก่อนครับ พอเสร็จรอบแรกแล้วนะครับเขาจะเคลือบพิมพ์บางๆเรามาหมุนอีกสักรอบหนึ่งฮะการหมุนรอบที่สองก็จะทำให้ตัวช็อกโกแลตที่เคลือบเนี่ยครับมีลักษณะที่หนาขึ้นนะครับทำให้ครบทั้งหมดนะครับแล้วเราก็นำเจ้าพิมพ์ถ้วยช็อกโกแลตของเราเนี่ยครับไปแช่เย็นเป็นเวลาห้านาทีครับ ส่วนช็อกโกแลตที่เหลือนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นตัว decoration สวยงามแบบง่ายๆนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็นำไปแช่เย็นนะครับให้ตัวช็อกโกแลตแต่งหน้าของเราเนี่ยแข็งดีครับเดี๋ยวเราจะมาทำมูสง่ายๆกันครับผมใช้ครีมนะฮะ ขึ้นตัวดีแล้วนะครับใช้ได้แล้วครับผมผมใช้มัชเมลโล่ครับมัชเมลโล่เขามีส่วนประกอบของไข่ขาวนะครับมันก็ถือว่าเป็นเหมือนตัว shortcut เพราะเวลาที่เราทำมูสเราก็จะใส่ไข่ขาวลงไปด้วยใช่ไหมฮะเพื่อทำให้เขาละลายง่ายนิดนึงเราใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วก็เพื่อล้อกับกลิ่นรสชาติของตัวช็อกโกแลตของเราซึ่งมีรสสตรอเบอรี่นะครับตรงตัวฐานนะฮะเราจะทำมูสเป็นรสสตรอเบอรี่เช่นกันครับเอาละ ซึ่งสตรอเบอรี่ที่พลใช้ตัวนี้นะครับเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่สังเคราะห์ตัวนี้ต้องบอกว่า กลิ่นค่อนข้างจะเข้มข้นทีเดียวนะครับไม่ต้องใช้เยอะครับผมที่สำคัญนะครับส่วนประกอบของเขาเนี่ยก็จะเป็น ส่วนประกอบที่มาจากธรรมชาติล้วนๆนะฮะ เอาละเราเอามัสเมลโล่มาตั้งไฟนะครับคนไปด้วยครับให้มัสเมลโล่เนี่ยละลาย ยกออกยกเข้าได้นะครับระวังมัสเมลโล่จะไหม้ ว้าว กลิ่นสตรอเบอรี่ของพลหอมมากทีเดียวนะฮะ พอมัสเมลโล่เริ่มละลายนะครับเราใส่ช็อกโกแลตลงไปครับอันนี้เป็นช็อกโกแลตชิพข้อดีก็คือว่าทำให้เราประหยัดเวลาครับเราไม่ต้องมานั่งสับช็อกโกแลตนะฮะ ส่วนประกอบที่ได้นะฮะจะออกมาเป็นเหมือน ช็อกโกแลตครีมที่ค่อนข้างจะเหนียวเหนียวข้นๆนิดหนึ่งนะฮะ พอเริ่มละลายเกือบจะหมดแล้วนะครับเราใส่เนยลงไปครับผม หลังจากทุกอย่างละลายดีแล้วนะครับพลก็จะถ่ายมาใส่ในอีกชามผสมนะฮะ ใช้มูสใส่ลงไปนิดเดียวก่อนนะครับใส่ลงไปผสมเพื่อให้เขาคลายตัวลงพอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ส่วนประกอบของครีมส่วนต่อไปนะฮะ ค่อยๆตะล่อมนะครับ นั่นนะครับเราจะได้มูสที่มีเนื้อค่อนข้างจะแน่นทีเดียว ผมก็จะเอามาใส่ใน ถุงบีบเตรียมไว้ก่อนเลยครับ มูสของผมอยู่ในถุงบีบเรียบร้อยแล้วตอนนี้ช็อกโกแลตที่อยู่ในตู้เย็นก็แข็งตัวแล้วเช่นเดียวกันครับดึงออกอย่างเบามือนะครับเพราะบางส่วนมันจะบอบบางนิดหนึ่ง พิมพ์ช็อกโกแลตของเราสวยงามไหมครับ ที่เหลือนะฮะช็อกโกแลตมูส มูสตัวนี้มีส่วนประกอบของมัสเมลโล่นะครับนั่นหมายความว่าเมื่อเราทำเสร็จถ้าเผื่อเรายังไม่ทานแล้วเราไปแช่เย็นมันจะแข็งขึ้นเยอะมากทีเดียวนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยครับว่าชอบเนื้อสัมผัสแบบแน่นๆหรือเบาๆนะฮะ แล้วก็แต่งหน้าด้วยใบมิ้นท์นะฮะต้องบอกว่าของหวานสวยๆที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยมีวิธีการทำที่แสนง่ายขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากอยู่ที่เราจะต้องเลือกส่วนประกอบที่ช่วยให้เราประหยัดเวลาครับและนี่ก็คือของหวานสวยๆที่มีชื่อว่าสตรอว์เบอร์รี่ช็อกโกแลตมูสครับ ยังสนุกอยู่เลยใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆแฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับดูเทปนี้จบแล้วกดปุ่ม subscribe เลยครับ